สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการถ่ายภาพกับผมวิทย์สวิศิลาอ่อนนะครับจากช่องศิลาอ่อนฮะวันนี้เราอยู่กันที่ราชภัฏจังหวัดอุดรธานีครับผมและแน่นอนครับวันนี้เราจะมา test เจ้าเลนส์ 70-200 2.8 VR Mark II ตัวนี้เอง 70-200 ครับ 2.8 ฮะ ติดกันกับ D5 นะครับ คู่คุณปู่เซตไหลพังครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะได้ใครเป็นนางแบบวันนี้ วันนี้เหมือนเดิมครับผม เราอยู่กันกับพี่ต้นนะครับ นี่คือเราบรรดาพี่เขา
ไอ้ถ่ายเจ้าสาวมันต้องเล่น นี่มุม ประมาณ7-8 ปีที่แล้ว
ต้องถ่ายทุกคนนี่
เขาก็มาถ่ายบ่นี่
ฮะ
เพิ่งมาถ่ายเหรอ
ตอนแรก
เอาเป็นคลิปสั้นๆพอนะ
เอาเป็นคลิปสั้นๆ
เอาไปให้น้องผม ยูทูบเบอร์วิธียูทูบเบอร์ นี่10 ปีที่แล้วทุกคนต้องเคยมาถ่ายมุมนี้
ล่าสุดก็
ล้านศิษย์เก่า เดี๋ยวมา เอามือไว้ก่อน ของเก่า
เรา
รับปริญญาปัจจุบันต้นหนูอยากถ่ายตรงร้านศิษย์เก่า
อยู่ตรงแบบโล
จริงๆถ้าเป็นสมัยก่อนจะบอกว่าพี่ต้นหนูอยากถ่ายตรงลานศิษย์เก่า
บ้านสิบเก้ากับบ้านแดง
เดี๋ยวนี้เขาก็จะบอกว่าเขาถ่ายกันที่ไหนคะ
เอาโทรศัพท์มาเอ้ย ถูกแล้วโทรศัพท์มาทางนี้
คนอะไรน่ารักได้
ฮัลโหล
ซ้ายลองเอาหันมาข้างเดิมดิ
ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม
เปลี่ยน ไปข้างเดิม
มันคนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม
หันตรงมาหาพี่ หันตัวตรงมาแล้วก็มือไว้ข้างหลัง
คน
ใคร
เอาตัวมาหากล้องหน่อย
อะไรน่ารักได้ขนาดนี้
มาเนาะ
เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่
มาทันเลยเพลงนี้
ลองบอกว่าพี่บอก
พี่ได้ไหม คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้
ยืนค้ำอย่างนี้เลย
เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม
เอาอันนี้จับข้าง แขบเข้าไป
คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหม
ใกล้ๆอย่างนั้นแหละ <laughs> ถึงไหม
ใครเองเอาใครเองเอาได้
อย่างนั้นแหละ
พี่ได้ไหม
ไหม
หรือว่าวางตรงนี้วางนี้
คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไหมพี่ได้ไหม
โอเค วางอย่างนี้เฉยๆ นั่นแหละ
คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไหมพี่ได้ไหม
ยิ้ม
คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไหมพี่ได้ไหม คนอะไรน่ารักได้ขนาดนี้ เก็บครึ่งหนึ่งในให้พี่ได้ไหมไม่พี่ได้ไหม
บิดซูมๆเอานะครับถ่ายได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ ถ้าเราแบบ ไปวางมุม70 200เงี้ยบิด200ตรงเงี้ยเพื่อนๆเขาก็จะถ่ายกับเราไม่ได้นะครับ อันนี้ก็150นะครับ ในการบิด135นี่135แต่ก่อนเราเคยใช้นะครับ135ของ Sigma F1 1.8 นะครับ อันนี้เราใช้ของ Nikon นะครับ เป็นเลนส์70-200แต่บิดไปที่135นะครับ ระยะ135ที่เราคุ้นเคย นะครับอันนี้ระยะ200นะครับ ให้น้องนั่ง แล้วก็ถ่ายตามแนวเส้นทะแยงนะครับ ก็พยายามจะวางให้ตัวนางแบบตรงจุดตัดเก้าช่องนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็ไม่ตรง อันนี้ด้วย เริ่มแบบครอบเข้ามาแล้ว โอเค อันนี้ถ่ายครึ่งตัว นะครับ speed ที่400 ISO อยู่ 1000 นะครับ นี่ ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราอาศัยแบบ snap ช่วงที่พี่ๆเขาถ่ายด้วยนะครับ ตามวิดีโอที่ปล่อยให้ดูไปช่วงแรกนะครับ แล้วก็ค่อยๆ snap เอาบ้าง หรือแบบบางครั้งเราก็อยากได้ที่แบบมุม 70-200 มุมนี้มันสวยนะ เราก็ เรียกนางแบบให้มายืนในมุมที่แบบว่าระยะ 70-200 ยืนตรงนี้น่าจะสวยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งจะได้เลนส์ 70-200 มาใช้เองนะครับ ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้รูปนี้อยู่ระยะ 70 มิลนะครับ ถ่ายอยู่ลานศิษย์เก่านะ แล้วก็ลองบิดมาที่ 105 นะครับ นี่ระยะ 105 ที่เราได้นะครับ ผมยืนอยู่ที่เดิมนะครับ ตัวแบบอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ บิดจำมาที่ 200 นะครับ 200 ก็ได้ประมาณนี้ นะครับ มา 200 นะครับ เขากำลังถ่ายอยู่ผมก็ไป snap มานะครับ อันนี้ 140 นะครับ พยายามแบบอยากจะถ่ายเก็บ ทั้งตัวแบบด้วยนะครับ ระยะ 70-200 มันจะดี เพราะว่าเราตรงที่แบบเราต้องแบบ ไม่ต้องเดินเข้าไปหาตัวแบบครับ เราก็ซูม ซูมซูมอยู่เลยอยู่ที่เลนส์เลย ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเดินเข้าไป แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็แลกมาด้วยกับน้ำหนักแล้วก็ ค่า F ที่สูงขึ้น นะครับ เราก็ต้องไปดันที่ ISO แทนนะครับ ถ่ายเรื่อยๆนะครับ ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอยู่ไหนเอ่ยโอเค อันนี้ก็อยู่ที่ลานศิษย์เก่านะครับถ่ายครึ่งตัวบีบไปที่200นะครับ เหมือนเดิม ISO อยู่ที่ 1,000 นะครับอ่ะมา เซตนี้ที่เราดัน ISO ขึ้นสูงสุดแล้วนะครับ อันนี้ ISO อยู่ที่นี่เลยครับ 2,500 นะครับ speed อยู่ที่250นะครับ บิดไปที่200 มิลเลยนะ F เหมือนเดิมครับ 2.8 นี่ กริบ นี้เราใช้กล้อง D5 ถ่ายนะครับ 250 นะครับ ISO 2500 มันก็พอมีแสงอยู่นะครับแต่แบบ นั่นแหละครับเราเลนเรามันเป็น 2.8 นะ ถ้าโดยปกติแล้วนี่ ISO อยู่ที่ประมาณ 800 800 ถึง 1000 นะครับถ้าเราใช้ f 1.4 ถ่ายเลย ถ้าเราใช้ 50 ถ่าย 50 1.4 ถ่ายก็อยู่ประมาณสัก800นะครับ800 ถึง 1000 ไม่เกินนี้ นะครับแต่อันนี้มันฟาดไป 2,500 เลยนะครับ อันนี้รูปใบสุดท้ายแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ถ่ายรูป portrait โดยการลองใช้กล้อง D5 แล้วก็เลนส์ 70-200 f 2.8 นะครับตัว Mark 2 นะครับของ Nikon ก็จะประมาณนี้แหละนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่นั่นแหละครับน้ำหนักมันสูงน้ำหนักมันหนักนะครับ ถ้าใครแบบไม่ใช่สาย ถ่ายวิถีแล้วก็ ไม่ใช่สายถ่ายพวกงานแต่งงานแข่งงานกีฬาอย่างเงี้ย งานแห่นาคอย่างเงี้ย ถ้าแบบไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรพวกนี้ผมว่า แนะนำให้ไป85แล้วก็50เลยดีกว่านะครับแต่ถ้าแบบเราถ่ายงานแต่งถ่ายพวกขบวนถ่ายวิถีชีวิตอย่างเงี้ย ก็ ค่อยมาก็ได้ 70-200 นะครับเพราะว่าตัวนี้มันราคาเริ่มลงแล้วนะ ผมได้มาอยู่ที่24นะครับ ราคาอยู่ที่24กว่าๆนะครับจำราคาเต็มๆไม่ได้นะแต่ราคามือหนึ่งก็โหดอยู่นะ เอาล่ะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ เอาไปเป็นการประกอบการตัดสินใจในการซื้อเลนส์ชุดนี้แล้วกันนะครับกับเลนส์ 70-25 เอ้ย 70-200 f 2.8 Mark 2 นะครับแล้วก็ตัวกล้องก็เป็น D5 เอาไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ EP นี้ขอบคุณมากนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสงสัยอะไรทิ้งคอมเมนต์ที่ด้านล่างนะฮะผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามจะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ EP นี้ลาไปละสวัสดีครับบาย